ทุกคนมีมุมมองต่อความดีและความชั่วแบบไหนกัน คนดีต้องได้รับการชื่นชม คนชั่วต้องได้รับกรรมในสิ่งที่เขาได้กระทำลงไป ถ้าหากคุณมีความคิดแบบนั้น ขอแสดงความยินดีด้วย เพราะคุณคงมีความรู้ในขั้นพื้นฐานที่ดีพอสมควร แต่พอพวกเรานั้นเติบโตขึ้น หลักการนั้นมันกลับดูใช้การไม่ได้สักเท่าไหร่ เพราะมันมีสิ่งที่เรียกว่ากฎหมายคอยคุ้มครองผู้ที่กระทำชั่วอยู่ อาจทำให้พวกเขาได้รับโทษที่ไม่สมควรสักเท่าไหร่ หรือบางทีอาจจะไม่เข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายด้วยซ้ำไป แล้วจะทำยังไงล่ะ ให้คนพวกนั้นได้รับโทษทัณฑ์ตามสิ่งที่พวกเขาได้กระทำเอาไว้ ต้องใช้บุรุษในชุดค้างคาวผู้ออกล่ายามรัตติกาลไหม ใช่เหล่าผู้คนที่เรียกตัวเองว่าผู้ผดุงความยุติธรรมหลังคีย์บอร์ดหรือเปล่า หรือไม่ก็อาจจะเป็นหญิงสาวที่ออกล่าคนชั่วโดยใช้ชื่อของศาลเตี้ย ด้วยคติพจน์ของความยุติธรรม แต่หากทำเพียงแค่นั้น เธอคงจะไม่ได้เข้าสู่MILGRAM สวัสดีชาวเฟนดอมMILGRAMทั้งหลาย ผมย่าดอกขาว และขอต้อนรับสู่คลิปวิเคราะห์ MV MILGRAM กันอีกครั้ง ในครั้งนี้เป็นคนสุดท้ายของซีซั่นที่ 1 แล้ว และเธอคนนั้นถูกขนานนามว่าเป็นผู้ผดุงความยุติธรรม คอยมอบความถูกต้องให้แก่เหล่าคนบาป หรืออย่างน้อย นั่นก็คือสิ่งที่เธอคิดกับ MV HARROW ของนักโทษหมายเลข 010 Yuzuriha Kotoko
คนที่เข้าใจเขาก็จะเข้าใจเองแหละ
ด้วยเวลาลงฉัน Hello Hello ฉันกล้าดีเรื่องแกก็จะหยุดได้ไง อยากเกินอภัยไม่อยากอภัยก็เพราะว่าฉันสาบานเอาไว้แม้ไม่เพียงใด Hello Hello เธอต้องแบกและเรานั้นจะเกิดที่ก็ฝันของใครต้องพังทลายจะหยุดมันได้ก็กูเข้ามานี่
เรื่องราวของ MV จะกล่าวถึงชีวิตอันยากลำบากของโคโตโกะ หญิงสาวที่คอยตามหาเบาะแสของผู้ที่กระทำความชั่ว โดยพวกเราจะเห็นข้อมูลเหล่านั้นเต็มบอร์ดข้างตัวของเธอไปหมด และขอบอกเลยว่าฉากเปิดนั้นเท่เอามากๆ ชีวิตของโคโตโกะนั้นวนลูปซ้ำไปมา หาข่าว เก็บข้อมูล วิเคราะห์ และเริ่มการไล่ล่า โดยพวกเราจะได้ยินสิ่งที่เธอคิดผ่านเข้ามาภายในเนื้อเพลง ว่าสิ่งที่เธอได้กระทำลงไปนั้น มันคือการทำเพื่อผู้อื่น หรือจะเป็นการบอกไกลๆว่าเธอกำลังทำให้โลกใบนี้น่าอยู่ขึ้น ด้วยวิธีการในแบบของเธอนั่นเอง หญิงสาวออกไล่ล่าตามแบบของเธอไปเรื่อยๆ ขอบเขตของการตามล่าก็ยิ่งเพิ่มสูงมากขึ้น กดดันขึ้น และนั่นทำให้ตัวของเธอยิ่งจมดิ่งมากขึ้นไปอีก โคโตโกะออกตามหาโดยไม่เกี่ยงวิธี ขอแค่เพียงได้ข้อมูลเพื่อการตามล่าเหล่าคนชั่วพวกนั้นเร็วมากขึ้นเท่าไหร่ หากมันช่วยได้ เธอก็จะทำ จนสุดท้ายพวกเราก็ได้เห็นความรุนแรงที่โคโตโกะแสดงออกมา มันทั้งบ้าบิ่น ป่าเถื่อน และสิ่งเหล่านั้นถาโถมใส่ความชั่วจนมันหลงเหลือไว้เพียงร่างอันไร้วิญญาณ ในฉากสุดท้าย หญิงสาวปล่อยมือจากความชั่วร้าย ก่อนจะเผยรอยยิ้มเมื่อได้รับรู้ว่า ความชั่วตรงหน้าของเธอนั้น ได้หมดสิ้นลมหายใจไปตลอดกาลแล้ว นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของ MV ต่อไปมาฟังผมวิเคราะห์กันสักหน่อยดีกว่า ฝูงหมาป่าและคมเขี้ยวของโคโตโกะ ภายในตัว MV พวกเราจะได้เห็นฝูงหมาป่าปรากฏอยู่ตลอดเวลา ซึ่งมันมักจะอยู่ข้างตัวของโคโตโกะอยู่เสมอ ในตอนแรกมันเปรียบเสมือนกับตัวแทนของการไล่ล่าคนร้ายของหญิงสาว และอาจจะหมายถึงความฉลาดเฉียบแหลมที่โคโตโกะมีเพื่อใช้ในการค้นหาตัวของคนร้ายก็ได้ ส่วนเรื่องที่มันปรากฏออกมาเป็นฝูง อาจหมายความได้ว่าโคโตโกะนั้นมีพรรคพวกคอยช่วยเหลืออยู่เบื้องหลัง แต่ผมคิดว่าในส่วนนี้พรรคพวกเหล่านั้นคงเป็นเพียงผู้ให้ข้อมูลเสียมากกว่า เพราะในตอนที่เธอลงมือหรือภาพลักษณ์ที่โคโตโกะแสดงออกมานั้น ตัวของเธอดูจะเป็นหมาป่าเดียวดายซะมากกว่า แม่ มันเท่จริงๆ คำสาบานแห่งความยุติธรรม ในจังหวะหนึ่งของเนื้อร้องจะมีประโยคที่กล่าวเกี่ยวกับคำสาบาน ซึ่งเกี่ยวกับใครบางคนที่ถูกทำร้ายจนทำให้ชีวิตถูกทำลาย ในท่อนนี้อาจจะเป็นการบอกใบ้เกี่ยวกับอดีตของโคโตโกะ และอาจเกี่ยวโยงไปถึงเหตุผลในการไล่ล่าคนร้ายของเธอไปด้วยเลยก็ได้ แต่เพราะข้อมูลในส่วนนี้นั้นน้อยนิด งั้นเรามาเจาะที่ความยุติธรรมของเธอกันเลยดีกว่า คนร้ายส่วนใหญ่ที่โคโตโกะตามล่านั้นจะมีส่วนเชื่อมโยงเกี่ยวกับการคุกคามผู้เยาว์หรือ AKA อย่าทำเด็กโดยทั้งสิ้น และการที่เธอไล่ล่าพวกเขาได้นั้น แน่นอนว่าจะต้องเป็นคนที่อยู่นอกเหนือการเอาผิดจากกฎหมายด้วยเช่นกัน โดยหนึ่งในคนพวกนั้นคือผู้ที่กระทำผิดก็ต้องเป็นคนที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะเช่นกัน เพราะงั้นความยุติธรรมของเธอคงจะแจกจ่ายไปกับเหล่าคนในช่วงอายุนั้นเสียส่วนใหญ่ จนสุดท้าย โคโตโกะสังหารใครไป พวกเราได้เห็นอย่างชัดเจนว่าผู้ที่โคโตโกะสังหารไปนั้น คือเหล่าคนที่ลักพาตัวเด็กสาวไร้เดียงสาไปต่อหน้าต่อตา ด้วยแรงกระตุ้นของความยุติธรรม โคโตโกะก็ได้ลงมืออย่างรุนแรง จนคนคนนั้นสิ้นใจไปในที่สุด หากทุกคนฟังมาถึงจุดนี้แล้ว คงจะมอบความบริสุทธิ์ให้เธออย่างง่ายดาย และบอกว่าสิ่งที่โคโตโกะกระทำไปนั้นถูกต้องแล้ว แต่ว่า ลองมาฟังอะไรสนุกๆกันดีกว่า ในช่วงท้ายของ MV พวกเราจะได้เห็นว่าโคโตโกะนั้นไล่ตามคนร้ายด้วยวิธีการทุกอย่างที่เธอทำได้ โดยหนึ่งในนั้นคือการใช้เงินเพื่อซื้อข้อมูล ซึ่งอาจจะมองว่ามันเป็นวิธีการสำหรับการค้นหาที่ค่อนข้างลึก ซึ่งใช้สำหรับการตามรอยคนที่มีข้อมูลภายนอกน้อยเอามากๆ แต่หากพวกเราลองมองให้ลึกลงไปอีก สิ่งที่กระตุ้นให้เธอออกมาไล่ล่า มันคือการลงโทษด้วยเจตจำนงแห่งความยุติธรรม หรือเป็นความกระหายในการไล่ล่าด้วยการอ้างคำว่ายุติธรรมกันแน่ เพราะพวกเรานั้นไม่อาจรับรู้ได้เลยว่า รอยยิ้มที่ปรากฏในช่วงท้ายของโคโตโกะ มันคือรอยยิ้มที่ปรากฏออกมาเพราะความยุติธรรมในอุดมคติ หรือเป็นรอยยิ้มในตอนที่เธอได้รับรู้ว่า คนชั่วคนหนึ่งนั้นได้หายจากโลกนี้ไปตลอดกาลแล้ว และนั่นคือทั้งหมดสำหรับ MV HARROW ของนักโทษสาวที่มีบทบาทใกล้เคียงกับผู้คุมมากที่สุด ส่วนตัวแล้ว MV นี้เป็นบทเพลงแห่งบาปในซีซั่นแรกที่ผมย้อนกลับมาฟังบ่อยที่สุด นั่นเพราะดนตรีที่ฟังแล้วลื่นหูคล้ายกับเพลง Angel with the Shotgun ผสานกับความเท่ของโคโตโกะที่ทำให้ผมหลงรักตั้งแต่แรก แต่ที่หนึ่งยังคงเป็นพระป่าคาซุยนะ ไม่ต้องห่วง และใน MV นี้โคโตโกะถูกโหวตว่าบริสุทธิ์โดยคะแนนที่ค่อนข้างท่วมท้นเลยทีเดียว สุดท้ายก็ขอขอบคุณเสียงพากย์ไทยเพราะๆจากช่อง AK4 Project ด้วยนะครับ และครั้งนี้คงเป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่จะได้ใช้ เพราะล่าสุดก็ยังไม่มี Voice Cover ของซีซั่น2 ออกมาให้รับฟังกัน หากมีอะไรที่ผมไม่ได้วิเคราะห์พลาดพลั้งไป หรือทุกคนมีความคิดเห็นที่แตกต่างไปจากผม ก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ผมชอบในตอนที่มีคนมาบอกข้อมูลที่ผมไม่รู้นะ มัน fulfill สุดๆไปเลย หรือหากชื่นชอบวิดีโอวิเคราะห์ตัวนี้และอยากให้มีต่อเร็วๆ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ ทางที่ดีก็แชร์ไปให้เพื่อนๆได้รับชมกันสักหน่อย สิ่งเหล่านี้มันเป็นกำลังใจที่ดีสำหรับผมเอามากๆเลยล่ะ และหากวิดีโอนี้มียอดไลค์ครบ 1,000 ผมจะทำคลิปวิเคราะห์ MV ซีซั่น2 ลงภายใน 1 เดือนให้ดูเลยเอ้า ดูซิว่ามันจะถึงไหม แต่ ผมว่าไม่น่า และสุดท้ายก็เอาไว้พบกันใหม่ ในการบรรเลงเพลงบาปครั้งต่อไป